เจอแล้วโอ้โห ท่านผู้ชมตัวใหญ่มาก สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ หิวปลาไหลอยากกินต้มเป็ดปลาไหลครับก็เลย มาใส่เบ็ดปลาไหลเนาะเนี่ย เบ็ด ผมชอบใส่เบ็ดแบบนี้นะครับเนี่ยเบ็ดแบบนี้เวลากู้มันง่ายอะครับ บางเจ้าเขาเอาเป็นโฟมอะครับผมไม่ชอบครับเวลากู้มันกู้ยาก เบ็ดแบบนี้มันกู้ง่ายครับท่านผู้ชม เนี่ย ผมใส่ประมาณ30หลังครับพอได้ต้ม แล้วจะได้ตัวไหมรอติดตามกันนะครับ นี่ผมขออนุญาตใส่ก่อน ครับท่านผู้ชม นี่ผมก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ หลังสุดท้าย นี่ใส่แบบนี้แล้วครับยามง่ายสุดแล้วใส่แบบโฟมมันยามยากครับท่านผู้ชม ตอนนี้เวลา บ่าย 3:30นะครับผมจะมายามช่วง5 โมงนะครับ5 โมงเย็น5 โมงครึ่งอะไรประมาณนี้แหละครับ นี่ครับบรรยากาศคลอง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก่อนกลับแวะเก็บสะเดาสักหน่อยกันพลาด เพื่อไม่ได้ตัวก็กินน้ำพริกนี่แหละ นี่ครับต้นสะเดา เก็บสักนิดหน่อยเนาะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนแรกก็จะ กะว่าจะมา 5-6 โมง นอนหลับครับท่านผู้ชม โอ้โห เบ็ดผมหลุดหมดแล้วมั้งปลาไหลเนี่ย ยิ่งแต่ดิ้นหน่อยหลุดหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ จ้าเป็นยังไงเนาะ พอได้ต้มไหมเนี่ยอยากต้มอยู่เหมือนกันนะ มองไปก็ เบ็ดก็อยู่เหมือนเดิมนะไม่ล้มไม่อะไรเลยนะท่านผู้ชม ดู มาผมพาไปดู หลังแรกกันเลย นี่ครับท่านผู้ชมผมใส่เงี้ย แต่ไม่ค่อย มีอาการนะ เหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชม เห็นแต่กุ้งครับ เดี๋ยวไหนมีอาการเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับท่านผู้ชมเหมือนจะแห้วอะครับโอ้โห ครับผมท่านผู้ชม อันนี้ผมว่ามันมีอาการนะนี่อยู่ข้างใน มันมีตัวไหมนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับท่านผู้ชมแต้มแรกเรามาแล้วครับ นี่ครับโหสวยเลย แต้มแรกแหกมันครับ หลังที่3ครับท่านผู้ชมได้แต้มแล้ว มันอยู่ครับขอยัดเก็บก่อน ครับท่านผู้ชมมาดูหลังนี้ เบ็ดล้มเลยครับ อยากจะมีตัวไหมเฮ้ย น่าจะมีแล้วครับท่านผู้ชมมันดึงไปแล้ว ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้มันดึง แป๊บหนึ่งนะครับถ้าภาพสั่นก็ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม ครับ เฮ้ย อย่าหลุดนะ ผมไม่มีมือกล้อง น่าจะมีอยู่ครับ แต่ผม แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมผม <laughs> ไม่มีมือถืออ่ะเดี๋ยวผมขอเอาขึ้นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวผมหาก่อนครับท่านผู้ชม เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหท่านผู้ชมตัวใหญ่มาก ตายแล้วมั้ง แต้วนึกว่าตัวใหญ่โถ่เอ้ยเห็นหัว นึกว่าตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม ตัวไม่เท่าไหร่ครับ ตัดเลย สองแต้มแล้วครับท่านผู้ชมพอได้ต้มเนาะ ต้มแน่แล้วครับ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ต้มเหมือนเดิม โอ้โหลอยอะไรเนี่ย เอา แต้มที่สอง หมานอยู่ครับ ครับท่านผู้ชมหลังนี้ ผิดคิวครับท่านผู้ชม ปลาดุกโอ้ยตัวสวยเลยครับโอ้โห ผิดคิวจนได้ครับตัวสวยเลยปลาดุก ปิ้งแน่ๆครับตัวนี้ โอ้โห ตัวสวยเลยครับปลาดุกธรรมชาติขอเก็บก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมดูหลังนี้นะครับ ถึงจะมีอาการ ขอนะตัวใหญ่หน่อย เฮ้ย ท่านผู้ชมมันดึงเนี่ย มันดึงตัวใหญ่ไหม ขอแค่ตัวใหญ่ เอาอยู่ไหนอะ เอา อยู่ไหนอะ อย่าบอกว่าหลุดนะ เอา หลุดเหรอ หลุดเหรอ รอยพันขนาดนี้อย่าบอกว่าหลุดนะ โอ้ยหลุดจริงๆด้วย โอ้ย หลุดเหรอ เฮ้ยเชือกมันยาวเท่าวะเฮ้ยยังอยู่
ดึงขึ้นมาให้มันถึงเชือกดิ
แต่ตัวเล็กอะ <laughs> เฮ้ยเหลือจะเชื่อ
ได้ยัง
ตายแล้ว ครับก็ได้มา3แต้มละ3แต้มปลาดุกตัวหนึ่งครับ มาดูหลังต่อไป เฮ้ยคันลมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหมคันลมครับ คันลมคันลมแบบนี้ กินแน่แต่อยู่เปล่า กูมันหลุดจังเลยแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมมาดูหลังนี้ มันล้มครับ ไม่รู้จะอยู่ไหม สู้เปล่าสู้เปล่า สู้ไหมสู้ไหม เงียบเลยนะ อยู่เถอะ อยู่ครับท่านผู้ชม ตายอีกแล้วนี่นะครับ ท่านผู้ชม ตัวสวยๆเลยครับ ยังไม่ตายครับตัวนี้
ใส่นี่เลย
โอ้สวยแล้วครับ ดูครับท่านผู้ชม โอ้โห ตัวใหญ่แล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวผมตัดก่อน นี่ครับ
เนี่ยเอาใส่ถุงให้ดิ
ถุงหมาน ครับ ท่านผู้ชม ยาวเลยครับตัวนี้ สวยๆเก็บครับ ครับท่านผู้ชม นี่ก็4แต้มแล้วนะครับโอ้โหสวยๆเลยครับ ไหนต้มแน่แล้วครับ ต่อไปเป็นไง นิ่งเลย อ้าว ติดอย่างนี้ มีแต้มไหม ไม่น่ามีนะ นั่นว่าแล้ว อ่ะเดี๋ยวหลังไหนมีอาการผมถ่ายดู ท่านผู้ชมปลาช่อนครับ นี่ก็โดนครับโดนปลาช่อน แต่มันโดนอะไรกินไม่รู้ดูครับ หอยเชอรี่หรือเปล่านี่ โอ้นี่ครับ เอาดีไหมครับท่านผู้ชมโดนอะไรกินไม่รู้ เอาเหมือนกันเนาะเอาไปรวมกับปลาดุก เก็บครับครับท่านผู้ชม หลังนี้เอียงครับดูจาก เบ็ดเอียงครับนี่น่าจะมีอาการ แป๊บนึงนะครับตั้งกล้องกัน มีลุ้นครับมีลุ้น ยังไง ยังไงครับ โหดูมันพัน ข้างล่าง เหนือตัว
ไล่สายไปเลย
ก็หาอยู่สายมัน โอ้โหสายตึงเปี้ย ปลาไหลชัวร์ครับแบบนี้ แต่ตัวมันอยู่ไหน หลุดหรือเปล่า ได้ตัวครับท่านผู้ชมโอ้โห
มหาจินดามนหลุดยากเลย
ตัวนี้ครับ โอ้ สวย
อันนี้ก็คือสูตรอะไรเนี่ย
หมานเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม
แอดมินเป้ใช่สูตรบายก่อนออกจากบ้านไหม
โอ้โหสูตรนี้ หมายดีเหยื่อ
บาย
ครับหมันเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูหลังนี้ โอ้ย หลุดหรือเปล่า มันมีแต้มครับ ไปไปดูหลังต่อไปเลย ครับท่านผู้ชมหลังสุดท้ายแล้ว น่าจะไม่ติดนะครับ โอ้ไม่ติด ไปสรุปผลงานครับ ครับท่านผู้ชมมาสรุปกันครับ ปลาดุกตัวหนึ่งเนาะ เอียนหรือปลาไหลก็1 2 3 4 5 5ตัวครับโอ้โห นี่ไม่ต้องนับหรอกหมานเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม